เซเนียลใช่ไหม หยาลำหรือแบบฟอร์เรนลำแล้วก็เซเนียล warp เข้าไปใช่ปะ ตอนนี้ไม่เน้น damage ครับ <laughs> เน้นสกัดกั้น กันแอคกันแอค กัน fighter แอคมันลงไปนะแอลขวานะ กำลังไปเติมกำลังไปเติม
รวมตัว
ถ้าฟอร์เรนตัวเดียวพอว่าอยู่คิกซี่น่าจะไหว แต่ฟอร์เรนมาด้วยเอา2 stun กันแอคเลย โอ้ first blood first blood ตอนนี้กด5มาครับกับคนดูนะ อีก2คนผมไม่รู้จักนะไม่ได้เขาไม่ได้แสดงตัวเซเนียลโอเค เขาไม่ได้แสดงตัว เป็นเอเลนดอร์กับสลิมนะครับเอ้ยย่าดึงโดนปะไม่โดน เราซ้อนแก๊กอยู่ อ้าวไม่เอาเลสเหรอ ไปไหนละ combo น่ารำคาญใช่ ถ้าไม่มีตัวเราแล้วเราตัวเราไม่ใช่ตัว burst เต็มดอกอะผมไม่ได้เอาหัวเขียวมา หัวเขียวคิดว่าน่าจะ stun ไม่โดนอะผมก็เล่นฉีอยู่ อ๋อโอเคครับ ไม่หมายถึงคนใหม่ไง ดึงโดนเฮ้ยมันฟิกอะ หมายถึงคนใหม่ไงคนเก่าก็จะเป็น ยอนอะใช่ปะชื่ออะไรนะเพน คนเก่าเป็นแก๊กกับฉีไง คาป้อมอะไรบน3ดึงโดนหรือยัง เออล่าง4โอเคครับผมเล่นฉีบน3ไอเลบูเรา ผมเวล4แล้ว3คนเลยบูเราเวทบู ผมรอการแอลซ้ายนะ ทิ้งบูเราเลยขอบคุณสำหรับ1การติดตามนะครับ อ่านว่าอะไรชิวเหรอชิวซี่ หนีเร็วฉีโอ้ยบนกี่คนเนี่ยบน4คนเลย
ป้อมเลน
จะปิดบนทันไหมผมกำลังวิ่งไปซ้อนอยู่ คุณเอกสวัสดีครับเอก คุณเอกคนเมื่อคืนเนาะที่อยู่ด้วยกันทั้งคืนเลย จับเอ้าทำไมจับไม่ติดจับแล้วจับแล้ว โอ้โหมึงลำคาป้อมเลยดิคีบเข้าคีบเข้าคีบบนเข้าโอ้โห ขึ้นยังครับลงมา2ดาวแล้วเนี่ย <laughs> คุณเซตสวัสดีครับขอบคุณสำหรับ1ถูกใจนะครับผม แอลซ้ายเยอะแอลซ้ายเยอะครับผมมันลงมาปิดแอลซ้ายนะระวังนะ ต้นเกม damage ยังเยอะอยู่ถอยนะถอยนะป่าใจเย็นนะ ระวังโดนฟอร์เรนนะอ๋อฟอร์เรนตุยโอเคครับ เดี๋ยวต้องรีบบิวตัดเลือดชิ้นแรก สวัสดีครับ เมื่อคืนบอกให้เล่นต่ออีกเกม <laughs> ไม่ไหว เมื่อคืนอ่ะ นั่งตัดคลิปอยู่ดึกเลย เคลียร์ไอ้นี่ เคลียร์ข้อมูลก็เลยแบบตัดคลิปให้เสร็จแล้วก็อัพลง YouTube อะไรเงี้ย เมื่อคืนก็เสร็จตี 2:30เลย ดองไว้เป็นอาทิตย์เลย กลัวดึก เมื่อคืนก็เสร็จตี 2จับฟอร์เรนได้นะ วิ่งอยู่วิ่งอยู่ ไม่มีคลิปไม่มีคลิป ต้องรอ wave ต่อไป ใจเย็นใจเย็นคลิปจะมาแล้วคลิปจะมาแล้ว เดี๋ยวผมจับให้ เข้าจับนะ เข้าจับ โอเค สวย เชื่อตีป้อมกัน น่าจะได้ป้อมบนอยู่นะ ล่างหมายเป้า ไม่ไหวไม่ฝืนนะ ไม่ไหวก็ทิ้งป้อมครับ สู้ๆครับ เฮือแลกป้อมกันเลย สลับเลนนะครับ ระวัง L ขวานะ ระวังมันมาปิดนะ ถอยนะ ถอยนะ L ขวา ข้างล่างก็4คนเหมือนกันปะ จับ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  ตายปะผมถอยนะ skill หมดแล้ว ช่วยด้วย เกือบตุย ระวัง L ขวานะ ฟอร์เรนหรือเปล่า ฟอร์เรนลงล่าง สกอร์มาดีครับ เท่าไหร่อ่ะ4-6ไม่แย่ไม่แย่ แต่เขาตึงนะ ดาบตัวมาไฟ5-5หนักหนู เดี๋ยวรอตัดเลือดก่อน เดี๋ยวเดินตามแก๊กนะครับ เดี๋ยวรอชิ้นแรกเสร็จก่อน เอ้ย ข้างล่างโซโล่ไหมน่ะ มัน warp เอื้อหลับ เกือบตายฟาเรนเกือบตาย เซเนียล warp ได้ เฮ้ย ทำไมเน็ต ping แล้วเนี่ย จับจับจับ mage จับ mage ว้ายพ่อมาอีกแล้ว ไม่เขาจี้แต่ผมไว้ ตอนแนวขวาไว้ระวังปืนกลาง ค้างเหลือเกิน เคลียร์คลิปแล้ว ระวัง L ขวานะ มันหายนะ เลนล่าง เลนล่าง กันล่างหน่อย กันล่างหน่อย พี่ต้องจับแต่หยาน หยานมันเข้าจังหวะ2ครับผม จังหวะ1มันส่งล้อเลี้ยวมา เมื่อกี้ถ้าจับก็ยังไม่ชัวร์หรอก มันเป็นต้นเกมที่ยังไม่แรง ไม่เน้นจับแช่หรอก เพราะว่าเพื่อนยังไม่แรงไง ทั้งสลิมทั้งเอเลนดอร์ เดี๋ยวรอขอสักกลางเกมก่อน คลิปบน คลิปบน คลิปบนเข้านะครับ ลองเล่นดู ไม่ตายไม่เป็นไร ถอยนะ ถอยนะ ไม่ตายไม่ฝืน ไม่ตายไม่ฝืน คลิปบนแตก จับแบบ จิตวิทยาไว้ก่อน ข่มขวัญไว้ก่อน ดีกว่าปล่อยให้มันลำฟรีไปเรื่อยๆ ผมเคลียร์กลางนะ ดันกลางได้ปะ ล่างไม่ไหวก็ถอยนะ ไม่มีป้อมนะ ไม่ต้องเข้าสุดก็ได้นะ ตีป้อมกลางก่อน ถอยนะมันจะปิด L ขวานะใจเย็นใจเย็นใจเย็น ระวัง L ขวาระวัง L ขวาผมถอยแล้วผมถอยแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยมันมาปิดแล้วเนี่ย ผมไม่มี flick ไง หนีเลยเอเลนดอนหนีเลยหนีเลยหนีเลยผมตาย ทำไมไม่ถอยวะ ตอนนั้นเล่นด้วยครับโอเคครับคือผมไม่ซ้อนแล้วนะถ้าเล่นแหลมอ่ะ ได้โชว์หล่อคิวเดียวเนี่ยน่าจะถอยมาฟาร์มคลิปกลางก็แตกด้วยเนี่ย ไม่น่าจะยืนแช่ต่อไง ผมไม่มี flick คลิปกลางแตกนะป้อมกลางแตกนะ เดี๋ยวผมจะไปเล่นกับแก๊กแล้ว ประคองเกมก่อนประคองเกมก่อน สวัสดีครับตอนนี้กด5มากับคนดูครับผม เป็นคนดูตาก่อน2คนนะผมจะไปโชว์หรอครับ <laughs> โอเคครับ อีก2ท่านยังไม่รู้จักชื่อเลยเขาไม่ได้แสดงตัวนะ กำลังขึ้นตัดเลือดอยู่ ผมเล่นครับใน stream โอเคครับแสดงตัวด้วยนะครับใครเข้ามาเล่นฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กันด้วยนะ จะชนะไหมเกมนี้ผมว่ายากอะฮีโร่มัน ดาร์ฟมาตึงอยู่ แล้วแถมเขาเล่นเปด้วยจังหวะซ้อนมันเล่นไฟอะ ต้องรอแก๊กดึงงามๆอะได้ปืนอะ เอ้ย หน้าดาร์กเยอะนะป่าเล่นคนเดียวเลย โดนเติมมันอะ มันเซเนียลวาร์ปะนะเนี่ยป่าเล่นคนเดียวมันเติมไม่ได้เลยเนี่ย ปืนฟิกเลยอะโอ้โหปืนฟิกมาเติมเลยอะของจริงปะล่ะ ข้อมูลเขาแน่น แต่เรา4คนวิ่งตามไม่ทันเลย มันจ่ายหมดดีเรา4คนวิ่งตามตูดอยู่เนี่ย ถอยเลยถอยเลยเสียป่าไปละตั้งใหม่ตั้งใหม่ เล่นใจเย็นๆให้แก๊กดึงให้ฉีทำจังหวะอันนี้ป่าไปโซโล่คนเดียวแหละเพราะผมวิ่งตามไม่ทัน เยอะอีกแล้วเยอะอีกแล้วบนเยอะบนเยอะ จำนวนไม่สู้นะต้องถอยนะ ป่าดักไว้แล้วถอยออกมาถอยออกมาสลิมอ้อมหน่อยนะครับระวังโดนแอลซ้ายนะ ดูกลางหน่อยดูกลางหน่อยมันเติมกลาง เดินอ้อมดีกว่า รอ carry เกิดใช่ครับผม เด็กเกมเรามี carry ทั้งสองคนนะมีแก๊กดึงด้วย เล่นแบบให้แก๊กดึงอะ เล่นไฟตรงๆเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วมันมีเซเนียล หยานกับไอ้นี่อีกอะโอ้โหนี่มันทีมคุณภาพแบบชัดเลยดับตัวมาแบบ เป๊ะเกิน standby standby รอแก๊กดึง คุณก๊อตสวัสดีครับ1991สวัสดีครับผม
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
เช็คหน่อยเช็คหน่อยเช็คพุ่มเช็คอะไรหน่อยโซนโซนหน่อย เอาข้อมูลก็ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เหมือนมีคน20ดาว เนี่ยมัน warp เนี่ย เบื่อเซเนียลคนเดียวแหละแต่ฝั่งนั้นมันเกิดโหดกว่าใช่คือเราสู้ตรงๆเราสู้ไม่ได้และ jungle เราเล่นแบบโซโล่อะไปนู่นแล้วนะ jungle <laughs> ถอยนะถอยนะกลางเข้า งงแล้วแบนแวนเขาแบนแวนกันเหรอไบโอเกิดฝั่งนั้นเกิดทุกคนเกมนำอยู่ครับสกอร์นำไป10ตัวเลย รอกันรอกันสู้ตรงๆอ่ะสู้ไม่ได้เลย ฮีโร่สู้ไม่ได้เจอโซโล่อีกแล้ว <laughs> เดี๋ยวรอจังหวะแก๊กดึงอ่ะถ้าแก๊กดึงได้น่าจะ work อยู่ ไม่ถ้าแยกดันไปจะเพื่อนจะได้เข้าไม่สุดไงแวนมันแรงมาก มาได้ตัดเลือดแล้วผมจนกว่าเพื่อนเลย อย่างนั้นเมื่อกี้จะได้ไม่เข้าสุดแก๊กถอยมานะ เฮ้อเอ้ากำลังจะดูดเลย <laughs> ดึงโดนแบบ เดสซะอีก มาลินสวัสดีครับผม ระวังพุ่มนะระวังพุ่มบูนะครับผม เดินเปิดให้เดินเปิดพุ่มให้ป่าหน่อย เราไม่มีข้อมูลไม่มีอะไรเลยอะ
ครับ โอ้
ครับผมครับผม ที่เขา
จะให้ผมเล่นยังไงอ่ะก็ฉี่ไม่ทำเลนเลยอ่ะผมก็ต้องไปทำให้
ได้หมดได้หมดครับลองเล่นดูเลย ที่เขาแบนเพราะต้นเกมมันยากมาก
แวนมันก็ปกตินะตัว meta หนักมากนะตอนเนี้ย
โอเคผมไม่ได้ดูเหมือนกันว่าใครแบนไม่แบน สู้ๆฮะ ระวังพุ่มนะเอลขวาเอลขวา ดึงโดนดึงโดน สวย ลองเอลขวานะผมจัด skill ตัดแล้วมัน warp มัน warp มัน warp ตัดแล้วตัดแล้วตรงเซเนียลโอ้ยเพื่อนโล ขอ3วิ2 1มีจับมีจับซ้อนอยู่ซ้อนป่าอยู่ มันอยู่ไหนวะเนี่ย สวยฮะ creep เหลืออยู่หน่อยนึง ได้กลางปะมีจับมีจับฉีมีจับเดินนำหน่อยเดินนำหน่อย มีจับมีจับ
เลยครับตันไปเลย
เล่นเลยครับเล่นเลย เดี๋ยวผมเล่นกับฉี เผื่อได้ป้อมเผื่อได้ป้อม ไอ้ป้อมจะตีตายนะ ผมต่อยแล้ว มันเกิดตัวหนึ่งนะ ตายแล้วไอ้สตันหยานกับไอ้นี่ปืนเกิดนะ ถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว ผมมีจับนะมีฟิกหนีอยู่ มีปืนซ้อนนะ มันเกิดสลิมระวังนะครับมันเกิดแล้วมันเกิดหมดแล้วนะ ในปิดนะสลิม
ฉี่ไปทำบนนี่ครับฉี่ไปทำบนอย่าเดินทับไป carry
สลิมถอยหน่อย หยานมันเกิดจัดยังเอามันไม่ลงเลยอะใช่หยาน jungle นะครับตอนนี้ เดี๋ยวขึ้นเดเดมเลย ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่รอแก๊กดึงครับ อ้าวเน็ตบินเน็ตบิน วันนี้เน็ตเป็นอะไรเนี่ยทำไม ping จัง ถอยนะแก๊ก โอ้ยมังกรจะ stun L ขวา L ขวาปิดปืนกับหยาน L ขวา มังกร10,000ยังไม่ได้จับยังไม่ได้จับระวังพุ่ม L ขวา จับแล้วจับหยานจับหยานมัน warp มัน warp พลิกถอยมาแล้ว สวยสวยหยานตายก่อน เซเนียลเสีย warp นะ ผมดันกลางดันกลางดันกลาง เติมปลาหน่อยเติมปลาหน่อย จับ2 วิจับ2 วิ เล่นได้เล่นได้คลิปเข้าจับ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 แล้วจับแล้ว คลิปเข้าครับเล่นเลยเล่นเลยจะชนะแล้ว พลิกเฉย เย้ ผมว่าชนะโอเคจากใจคนเล่นหยาน ที่จับมันได้ถ้าอยากให้มันอยากให้มันเล่นง่ายใช่ครับรอจับจังหวะหยานเนี่ยหยานมันรู้มาก